6เป็นตัว DV เลยตัวนี้นะครับ DV Navigator เลยครับอันนี้น้ำท่วมแก๊สเนี่ยเรารับทุกรุ่น สวยไหมฮะ นิดเลยนะฮะเรานะฮะเนี่ยฝากระโปรงรอยถังน็อตไม่มีแน่นอนรถชนหน้ามาเนี่ยเราจะสังเกตดูได้เลยนะว่า แล้วก็ตัว ระบบของเหลวให้ลูกค้าเลยนะฮะนับหนึ่งให้ลูกค้าไปเลยนะฮะตัวนี้นะฮะก็มีการรับประกันหลังการขายให้รับประกัน นานสูงสุดถึง10 ปีนะฮะเนี่ยระบบโครงสร้างตัวนี้นะฮะไม่มีขยับเลยตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเบาะหนังเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่ก็ถือว่ารถของเรามีการรับประกันหลังการขายนะฮะชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรานี่นะฮะ ของเรามีการรับประกันการหลังการขายที่ชัดเจนนะฮะนี่นะครับเครื่องยนต์ฝากระโปรงโครงสร้างไม่มีขยับแน่นอนเพจเดิมๆนะฮะรถของเราเนี่ยไม่มีชนการันตี 100% นะฮะไม่มีชนก็เป็นแบรนด์หลักนะฮะแบรนด์ที่เรานี่ก็เป็น Toyota Revo เป็น Double Cab นะฮะสี่ โอลินทีวี เราเลยล่ะ เรา ชื่อร้าน BA Car Service พะเยานะครับนี่นะฮะตั้งอยู่ที่ถนนสายเอเชียเลยนะฮะ ถนนพหลโยธินนะฮะข้างศาลเยาวชนนะฮะมาหาเราได้นะฮะเรามีหน้าร้านกว้างขวางชัดเจนนะฮะก็มาหาง่ายครับตอนนี้ยูเทิร์นกลับมารถ ไปทางเชียงรายแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา เจอร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านห้วยเคียงเหนือนะฮะซอย1นะครับนะฮะของเรามีการรับประกันการหลังการขายยังไงก็ของเรามีการออกรถใช้เงินแค่8 บาทนะฮะฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะฮะรับประกัน นานสูงสุดถึง 10 ปีนะฮะรับประกันนานสูงสุดถึง 10 ปีนะฮะระบบโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันรถชนหนักมาเรารับซื้อคืนปิดบัญชีให้เลยนะฮะถ้าตรวจสอบภายใน 3 เดือนนะฮะโปรโมชั่นของเราตอนนี้นะฮะไม่มีประวัติสามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะสามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะไม่มีประวัติไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะมาหาเราเป็นที่แรกก่อนนะครับบัตรประชาชนใบเดียวพอนะฮะบัตรประชาชนใบเดียวพอมาหาเราก่อนนะฮะต่างจังหวัดเซ็นฟรีส่งฟรีนะฮะการรับประกันของเราเนี่ยชัดเจนมากครับบริการหลังการขายนะฮะเข้าศูนย์ทุกครั้งนะฮะทุกตามยี่ห้อได้เลยนะฮะของเราโปรโมชั่นตอนนี้คือ รับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับส่วนลดถึง 50,000 บาทหรือว่าเงินสดกลับบ้านนะฮะ 50,000 บาทนะฮะได้มาหาเราก่อนเป็นที่แรกนะครับนะฮะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน BA Car Service พะเยานะครับ อันนี้เป็นหนึ่งใน ของเรามีสต็อกอยู่ประมาณ100 กว่าคันนะฮะของเราเนี่ยฮะมีให้เลือกหลากหลายลูกค้าอยากได้ค่างวดประมาณเท่าไหร่หรือว่าตั้ง rate ค่างวดมาได้นะฮะก็เข้ามาหาเราได้นะฮะเราจะมีการหรือว่าพนักงานขายคอยให้คำแนะนำให้กับลูกค้าได้ ชัดเจนนะครับเนี่ยนะฮะเข้ามาหาเราก่อนเรามาคุยกันนะฮะปรึกษาเคสกันได้นะฮะปรึกษาเคสกันก่อนได้นะครับนะฮะแล้วก็จะมีการจัดไฟแนนซ์ทำไฟแนนซ์ให้ฟรีนะฮะบริการ ทำให้ลูกค้าเลยนะฮะลูกค้าแค่ขอให้เข้ามาปรึกษาเราก่อนนะครับวันนี้ก็ออกได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกอาชีพนะฮะไม่มีประวัติสามารถฟรีดาวน์นะฮะออกรถ8 บาทนะฮะออกรถ8 บาทได้นะฮะเป็น ออกได้จริงนะฮะรับส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทหรือเงินกลับบ้านนะฮะออกได้เลยฮะเป็นเต็นท์ ในจังหวัดพะเยาหรือนะฮะไม่ได้มโนนะฮะไม่ได้ขายฝันนะฮะไม่ได้ขายฝันนะฮะขอให้ลูกค้ามาหาเราก่อนเป็นที่แรกรับรองได้ตามที่ตกลงกันไว้แน่นอนนะฮะไม่มีเก็บเพิ่มนะฮะไม่มีเก็บเพิ่มใช้เงินออกรถแค่8 บาทแน่นอนครับมีที่เดียวในประเทศไทยนะฮะ